สวัสดีนะทุกคน ตอนนี้เราก็ใน mod Minecraft Craft Farmer Prime กันค่ะ หรือว่า mod ของ Transformer เนาะเขาก็ได้มีการอัปเดต patch ใหม่เข้ามาอีกแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องใช้คำสั่งนะคะในการแปลงร่างเป็นเหล่า Transformer ค่ะ ตัวแรกที่เราจะแปลงร่างก็คือ อาร์ ซี
โอ้โหว้าวทำไมอาซีสวยจุงเบยโอ้โหผมบางขาเรียวเชียว
เดี๋ยวจะแปลงร่างนะ เป็นยานพาหนะได้ด้วย วิธีการแปลงร่างเนี่ย ก็กด R นะคะ เป็นการแปลงร่าง แล้วก็ตัว V เป็นการเปิดปิดไฟค่ะ แล้วก็ปุ่ม Z เนี่ย เป็นการเปลี่ยนโหมดยิงนะคะ
อุ๊ยอย่างเท่เลย
นี่แปลงร่างเป็นรถมอเตอร์ไซค์
ว้าวขอขี่ได้เปล่า
เทเปล่าเทเปล่ายังขี่ไม่ได้ เดี๋ยวมันบั๊ก
ขอให้ขี่ไปด้วยนะสาวน้อย
พลิ้วพลิ้วดูดิมีขาตั้งด้วยนะ โอ้โหเฮ้ยเฮ้ยมันไถหญ้าได้ด้วย
เครื่องแรงเครื่องแรง
เครื่องแรงเครื่องแรง
เฮ้ยรอด้วยดิไปด้วยอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์บินไปแล้ว
มอเตอร์ไซค์บินได้
เฮ้ยเดี๋ยวไม่ใช่แล้วมอเตอร์ไซค์ใครเขาบินได้กัน
อ้าวเหรอ นึกว่าบินได้ เป็นครีเอทีฟมันบินได้อะเฮ้ยดิบล้อดิบล้อ โอ้โหเฮ้ยกี่แรงม้าเนี่ย
โอ้ยประกันจะจ่ายไหมเนี่ย
ชวบเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์อาร์ซีกันกัน เอาสนใจต้นไม้ไหมเพื่อน
ไม่ได้รักโลกขนาดนั้น
เฮ้ยรักหน่อยเหอะโลกอะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราจะลองยิงดูนะ เปลี่ยนเป็นปุ่ม Z นะคะ เปิดโหมดการยิง
โอ้โหอย่ายิงพี่เคนเดี๋ยว
จิ้ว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 
เดี๋ยวใจเย็นก่อนอุ้ยเจ็บแล้ว
เฮ้ยยิงมาเป็นปืนเลเซอร์เห็นเปล่ามาจากแขนเราอะ
จะพวกโจรลุยเลย
<laughs> ลองยิงกับโจรดิ เฮ้ยล้างอยู่ล้างอยู่เลือดเราก็เยอะด้วย
โอ้โหโจรหน้าทิ่ม
เอ้ยยังไม่พอ เอาแม่มดมาก็ได้ นั่นแหละนั่นแหละอย่างนั้น จิ้ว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 กินยาไม่ทันเลยนะคุณแม่มด
โอ้ยพลังเขาแรงเหมือนกันนะ
ใช่ใช้ได้เลยนะโอเคเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนเป็นบับเบิลบีค่ะ เป็นตัวที่เราชอบมากเลยนะ ในหนังเนี่ยเราชอบบับเบิลบีกับออปติมัสพรามที่สุดแล้ว
โอ้โหอย่างเหมือน
เฮ้ยน่ารักอะบับเบิลบีอะชอบอะมันน่ารักอะดูดิเหลืองอ่อยเลย <laughs> แล้วก็แปลงร่างเป็นรถสปอร์ตน่ารักปะล่ะ
ว้าวอย่างสวยเลยเหมือนในหนังเดะ
แถมโม้เก่งอีกต่างหากนะ
แต่เรียนไปไหนนะ
นี่เปิดปิดไฟหน้ารถกับไฟท้ายนะ
เออว่าแต่นายเล็กไปไหมเนี่ยเออขี่ไม่ได้ <laughs> เด็กกว่านี้หน่อยดิ
สว่างกว่าท็อตหรือเปล่าไม่น่าจะใช่นะท็อตน่าจะสว่างกว่านะเฮ้ยยิงได้โอ้ยแปลงร่างเป็นรถแล้วก็ยังยิงได้นะยิงมันปืนเลเซอร์เราแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์บับเบิลบีแล้วก็ยังยิงปืนเลเซอร์ได้เหมือนกันนี่ไงจิ้ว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 
โอ้โหเดี๋ยวดูซิว่าจะเก่งเหมือนในหนังเปล่า
มีปืนที่หลังมือด้วย เก่งอยู่แล้วมาเลยมาเลย
อาจจะลองเจอนี่หน่อย
นี่แบบเป็นรองพระเอกเลยนะ เอาโกเลมเหรอ
คุณโกเลมสู้เขา
อ๋อได้ได้ได้ลองดิเฮ้ยยิงเหล็กเข้าอยู่นะโอ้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 เฮ้ยไม่เป็นไรเลือดเราเยอะเลือดเราตั้งสามชั้นน่ะ
เสร็จแน่เสร็จแน่ บอกเลยว่าเองตุยแน่
โกเลมใช่ปะที่ตุย
<laughs> ว้าวโหดจริงด้วย
หุ่นเหล็กยังไงก็สู้หุ่นยนต์รบไม่ได้หรอกนะนี่แปลงร่างเป็นรถสปอร์ตอีกทีแต่ว่าไซส์มันเหมือนรถเด็กเล่นเลยอะ
อ้าวไปแล้ว
เฮ้ยรถจมน้ำ
มาต้องลองแก้มือหน่อยหัวหน้าโจรลุยเลย
สู้กับโจรเหรอหัวหน้าโจรซะด้วยชนเลย
มันต้องยกมาทั้งแก๊ง
เออน่าจะเฉียวไม่โดนนะเปลี่ยนเป็นยิงกันจะง่ายกว่านะเนี่ยโอ้ยตีนะตีนะ
โอ้โหสองนัดตุยเลย
ใช่มันยิงแรงอยู่นะแต่ต่อยไม่ค่อยแรงสักเท่าไหร่ต่อยเบาอยู่ต่อไปก็จะแปลงร่างเป็นเมกาทรอนค่ะนี่แปลงร่างเป็นบอสกันดีกว่านะ
ไม่ตัวนี้โหดสุด
ต่อยยิงไงล่ะโอ้กระดิกด้วยกระดิกด้วยไหลกระดิกด้วย
ชั่วร้ายไปกว่านี้ไม่มีอีกแล้ว
<laughs> เอ้ยความชั่วเข้าครอบงำแล้วเอ้ยเรามีภาวะผู้นำเราต้องนำนายต้องตามเราเข้าใจเปล่านี่เราก็แปลงร่างเป็นเครื่องบินเจ็ตเครื่องบินรบ
โอ้ยบินได้ด้วยรอบนี้เขาไม่ได้แปลงเป็นรถถังเหรอเป็นเครื่องบินเลย
อ๋อไม่ไม่เขาเป็นเครื่องบินรบไปแหละ
เพราะว่ามาจากภาคพรามใช่ไหม
ใช่เท่เปล่า
แค่น้อยกว่าออปติมัสนิดนึงนะ
แต่ว่าเวลาลงจอดแต่หน้าทิ่มนิดนึงนะนี่ดูดวงตาดิดวงตาเป็นสีแดงเลยนะแสดงว่าเขาเปลี่ยนไปแล้วนายไม่ใช่เพื่อนของฉันอีกต่อไป
ไหนเข้า dark side แล้ว
จิ้วจิ้วจิ้วเราเข้า dark side แล้วใช่แล้ว
ลาก่อยนะดีสิบหก
<laughs> เอาโกเลมมาด้วยเหรอเฮ้ยใช่แล้วฉันเปลี่ยนไปฉันไม่ใช่พวกเดียวกับพวกนายแล้ว
คุณโกเลมต้องมาผดุงความยุติธรรมลุยเลย
เอาตัวเองให้รอดก่อนไหมถ้าเราลองแปลว่ามันเครื่องบินแล้วเฉี่ยวชนนะมันจะเฉี่ยวได้เปล่า ลองดูนะจิ้วจิ้วจิ้วยิงด้วยยิงด้วยย
โอ้จะยิงโดนไหมเนี่ย โอ้โหิ
งไม่โดน <laughs> เล็งไม่แม่นยิงไม่โดนวันนี้จะโดนไหมเนี่ยจะโดนกี่โมงก็ไม่รู้เอ้ยยิงง่ายกว่ามั้งตีน่ะติ้วติ้วติ้วเป็นไงล่ะเอ้ยหุ่นเหล็กมันจะมาสู้กับหุ่นลบอย่างเอายังไงล่ะอ่อนแอก็แพ้ป้าทีนี้เราก็จะมาแปลงร่างนะคะเป็นเนเมซิสค่ะเนเมซิสพรามโอ้โหตัวสีน้ำตาล
ไม่น่าไหว จะโดนกี่โมง เฮ้ยออปติมัสไพรม์เข้า dark side
ไม่เป็นไรนะเราจะแปลงร่างเป็นรถก่อนโอ้โห นี่รถ truck กันแบบสิบล้อใช่ปะไม่ถึงสิบล้อนะเฮ้ยเท่ซะด้วยเฮ้ยแต่ไซส์มันเล็กกับพี่เคนมันเหมือนรถเด็กเล่นน่ะ
เฮ้ยแต่ถ้าเข้า dark side แล้วแปลว่าเขาต้องโหดดิ
โอ้โทษโทษอยู่โอ้ยดูลูกตาก่อนโอ้ยลูกตาสีเหลืองไงนะยิงปืนเลเซอร์คู่ได้แต่ว่ายิงออกมาออกมาเป็นอ่าจุดเดียวนะจิ้ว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 
โอ้ยอย่าเพิ่งยิงพี่เคนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจอแน่เจอแน่
เอาจอนมาเลย
พวกโจรลุมเลย
ไหวอยู่ไหวอยู่สองทีตุย
อย่าให้รอดไปได้นะ
นี่ไงบอบบางเหลือเกินแล้วโกเลมล่ะเฮ้ยฉันเปลี่ยนไปแล้วโอ้โหแต่โกเลมต้องถอยเลยนะ
มาเพื่อแก้แค้น
โอ้ยไงล่ะ
ไม่น่าเหลือ
เฮ้ยวิญญาณบรรพบุรุษแย่แล้วเขาไม่น่าเลือกเราเลย <laughs> เลือกคนผิดนะป่ะเนี่ยเออไม่ใช่เขาคือพระเอกตลอดกาลต่างหากหรอกเดี๋ยวลองเปลี่ยนเป็นโหมดกลางคืนดิเออเปิดปิดไฟได้นะ
โอ้โหทอสยังสว่างกว่าเลย
แต่ว่ามีความรู้สึกว่าทอสสว่างกว่าเยอะเลยอ่ะ
มืดตึ๊ดเลยอ่ะ
ยังมืดตื้อๆอยู่นะเดี๋ยวต่อไปนะคะเราก็จะแปลงร่างเป็นตัวต่อไปตัวเนี้ยเขาชื่อว่า Optimus Prime พระเอกของเรานี่เลยบอสผู้นำพระเอกของเรา
ว้าวว้าวว้าวยังหล่อ
แปลงร่างเป็นรถ นี่แปลงร่างรถบรรทุกได้เทเปล่า
เท่เวอร์เขานั่งด้วยคนดี
เฮ้ยไม่ได้เดี๋ยวบักนั่งบ่ได้
โอ้ยคันเล็กไป
เขาขับได้แค่คนเดียวใช่แล้วคันมันเล็กเหมือนของเด็กเล่นไงล่ะเฮ้ยถ้ามันไซส์ใหญ่มันก็จะเหมือนรถยนต์ไปเลยนะบิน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 แล้วก็จะมาแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์ออปติมัสไพรม์กันก่อนนะเราก็จะใช้ปืนคู่ใจของเราทั้งสองข้างเนี่ยยิงแล้วเขามีอาวุธเป็นค้อนด้วยวิ่งอย่างเงี้ยล่ะ
อุ้ยคนนี้มีอาวุธด้วยอย่างเท่
แรงอยู่แรงอยู่อาวุธแรงอยู่ลองทุบกับแม่มดดิเฮ้ยมันกินยาเฮ้ยโป๊กนี่นะโป๊ก โป๊กเฮ้ยไม่ได้ผล มันไม่ตุยมันกินยา
ไม่น่ารอดพี่เคนว่า
สงสัยจะต้องเปลี่ยนเป็นโหมดยิงซะแล้วยิงง่ายกว่าเยอะนี่ไงจิ้ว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 กินยาไม่ทันหรอกนะ
คุณแม่มดอดทนไว้กินยากินยาเยอะๆนั่นไปแล้ว
กินไม่ทันหรอกนะมากระโจนกันมาโจรมีเท่าไหร่ขนมาให้หมดเออแต่ไม่ได้เอากระทิงมานะ
โอ้โห หัวหน้าก็ไม่เว้น
<laughs> ถ้ากระทิงมาต้องหลบก่อนเพราะว่าเราค่อนข้างจะบอบบางนะเอ้ยดูดิแปลงร่างเป็นรถแล้วน่ารักทุกทีเลยอะแล้วก็ต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะแปลงร่างเป็นลัชเชตนะคะตอนนี้เราก็ชอบเหมือนกันนะ
อุ้ยหน่วยรถพ่ยาบาล
นี เพราะว่าเขาเป็นรถ ambulance หน่วยพยาบาลของเรานั่นเองน่ารักมากเลยสีแดงเนาะเขาเป็นสีแดงนี่ไงเป็นรถพยาบาลมีวอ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 
อุ้ยเปิดไซเรนได้ด้วย
ใช่แล้วเปิดวอไซเรนด้วยเอ้ยรถ ambulance จะมาแล้วอู้ขับได้เร็วจะได้ส่งผู้ป่วยแบบไปรักษาได้ทันกัน
โอ้ยคนไข้หน้าทิ่มพอดี
แต่ว่าคันมันเล็กไปเลยนะผู้ป่วยจะต้องนั่งบนหลังคาแล้วมั้ง
ลองดูซิว่าพยาบาลจะสู้โหดเปล่า
แปลงร่างเป็นหุ่นยนต์กัน อืมเสียใจด้วยนะรู้สึกว่าเราจะไม่มีอาวุธน่ะ
อ้าวเฮ้ย
<laughs>
จริงดิ
เฮ้ยแต่เราเท่อยู่นะเราต่อยได้ต่อยได้อยู่โอ้ยแย่แล้วโอ้หมัดเรามันไม่หนักพอ
แต่พวกโจรตอนนี้แหละได้เวลาแก้แค้นแล้วลุยเลย
โอ้ยแย่แล้วเราเลือดเยอะอย่างเดียวแต่เราต่อยไม่หนักเหมือนเอามือเปล่าตีมาเลยโอ้แย่แล้ว
พี่เคนมาช่วยแล้ว
ไปก่อนแล้ว
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งไปโอ้ยโดนลุมโอ
ต้องรีบไป้เข้ากะส่งผู้ป่วยกัน
โอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ากะโอ้พี่เคนจะตุยแล้วมาช่วยพี่เคนกัน
อุ้ยขับรถชนก็ไม่รู้สึก <laughs> เฮ้ยได้แต่หลบหลบก่อนเลยจ้า <laughs> อุ้ยเท่มากเลยตัวเนี้ยเสียดายแบบมันไม่สู้อะนะมันยังไม่มีอาวุธสู้แล้วก็ตัวต่อไปค่ะเขาคือซาวเวฟค่ะเราจะมาแปลงร่างเป็นซาวเวฟวี <laughs> เออเดี๋ยวนะปืนทำไมมันอยู่ผิดที่อ่ะ
อุ้ยตัวโปรดพี่เคนเอาเฉยไอ้อะไร หน้าดิแทงหน้าแทงหลังเลย
<laughs> ทำไมปืนนายมันเหมือนหนวดปลาหมึกเลยอ่ะเราแปลงร่างเป็นยานรบกันนะนี่ยานพาหนะรบเป็นแบบมีปีกนะเป็นเครื่องบินนะบินได้นะเงี้ยล่ะโอ้ เครื่องบินของเรานี่แบบลำเล็กกระหลิวจิ๋วเลยนะ
อันนี้ก็เท่เกิน
นี่แล้วก็กลับร่างเป็นหุ่นยนต์เออเดี๋ยวนะเอ้ยปืนของนายเหมือนหนวดปลาหมึกจริงๆนะเนี่ย
จะไหวไหมนะเนี่ยโอ้ยแขนบักแล้ว
ดูมันหยึกยื้อหยึกยื้อนะรู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีอาวุธนะคะ
อ้าวเฮ้ย เราจะสู้ไงอ่ะ
<laughs> นี่ไงเอ้ยเอาหนวดตบเอาหนวดปลาหมึกตบ
จะตายไหมวันนี้
<laughs> เหมือนเอามือเปล่าตีเลยอ่ะไม่รู้สึกเลยอ่ะตัวเนี้ย
แย่แล้วไม่นะชาวเวฟพี่เคน
แย่แล้วเขาลืมใส่อาวุธมาเหรอ
โอ้ยเศร้าแปลบ
เอาเล็บควรเอาละกันเอาไม่ได้การละเอายืมค้อนมาก่อนนะเอายืมค้อนมาทุบแป๊บนึงนะ ฮะสู้ไม่ได้ไม่ไหวแล้วไปกันดีกว่า
อ้าวเฮ้ยเดี๋ยวรอกัน
มาถึงตัวต่อไปค่ะเราก็จะมาแปลงร่างเป็น Star Cream นะคะตอนนี้ก็เท่ดีเหมือนกันนะเจ้า Star Cream เนี่ยเวียบแปลงร่างแล้วนี่เป็นไง
ว้าวโหยหน้าตาขี้โกงมากเลย
<laughs> เฮ้ยหน้าตามันขี้โกงแต่เกิดแล้วตั้งแต่ผลิตแล้ว
โหยหน้าเหมือนอ้อมเลยขี้โกง
รุ่นนี้รัฐนี้ผลิตมาแค่ตัวเดียวนะฮู้ฮู้เราแปลงร่างเป็นเครื่องบินรบก่อน
โอ้โหอะไรจะเท่ขนาดนั้น
จิ้ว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 นี่บินอยู่ก็ยิงได้ไงล่ะ
รอก่อนอย่าเพิ่งไป
บอกแล้วอย่าไว้ใจ Star Cream นะนี่ยิงปืนเลเซอร์ได้ด้วยสีเดียวกันหมดเลย จิ้ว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 
โอ้โห มาทั้งกองทัพก็ไม่น่าไหว
เป็นไงเป็นไงเฮ้ยแม่มันก็มามาเถอะพอไหวอยู่
เห็นอย่างเงี้ยนี่โหดนะเนี่ย
ทำพอสูสีกันอยู่เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวนี่ลองบินชนดิ <laughs> บินโฉบไม่โดน <laughs> โอ้ยเสียเปรียบอ่ะบินโฉบไม่โดนอ่ะ
เออแต่ในหนังเขาบินยิงได้นะนี่จะโดนไหมเนี่ย
อืมไม่โดนนะดิเราต้องใช้วิธีแบบว่าแปลงร่างเป็นหุ่นยนต์แล้วยิงเอาแล้วกันนะเฮ้ยแต่ใดๆคือเวลาบินเป็นเครื่องบินเนี่ยมันเท่มากเลยนะเอ้าโดนโกเลมต่อยยิงโดนโกเลม
ตอนนี้นะโกเลมลุยเลยในเวลาแก้แค้นแล้ว
ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเลือดลดเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เสร็จแน่เสร็จแน่
เอ้ยเดี๋ยวอย่าเพิ่งเข้ามาจิ้วจิ้วจิ้วโอ้โห
ลาไกลสตาร์ครีม
โอ้ยแย่แล้วโอ้ยเลือดจะหมด <laughs> โอ้ยสตาร์ครีมไหนไม่น่ารอดนะเนี่ยว้ายเกือบปะว้ายสตาร์ครีมไหนนี่หาเรื่องชัดๆเลยนะเนี่ย
มาถ้าอย่างนั้นศึกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดต้องมาสู้กันหน่อยแล้ว
เอ้ยได้โดน dark side แล้ว
มาเลยจะเอาเลยอันแพ็กมา
เอ้ยอยากจะทำให้นายรู้สึกตัวเองออกมา
ยิงเลย ไม่ละยิงเลยไม่นะ
เรากลับมาเป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมไม่ได้เหรอ
ไม่เราคบกันไม่ได้แล้วไม่นะ
เราเดินคนละทางกันแล้ว
นายมันเปลี่ยนไปเราไม่ได้เปลี่ยน
นายนั่นแหละเปลี่ยนไป
ไม่นะบอกแล้วให้เปลี่ยนทุกหกเดือน
โอ้ไม่ถึงโอ้
นี่นะยิงเลยนี่เจ็บไหมเจ็บไหม
โอ้ไม่ถึงโอ้แย่แล้วอ้าว
แปรงสีฟันเปลี่ยนบ้างนะ
อ้าวน้ำ
ยิงเลยนี่
เออเออเดี๋ยว
เอ้ยจะหนีไปไหนหยุดเลย
ไม่สู้ไม่ได้
หยุดเดี๋ยวนี้อย่าหนีซะให้ยากเลย
โอ้ พลังรุนแรงมากเลยเออเฮ้อ
เฮ้ย ยิงนี่ไง
เอ้ยเอาจริงเหรอ โอเคจ้าวันนี้เราก็รีวิว mod ของ Minecraft Transformer ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ Transformer แล้วก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้กันด้วยล่ะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยด้วยกันนะครับ
วันนี้เราไปก่อนแล้วนะบ๊าย
บ๊ายบาย